อยากถามตัวเธอให้มั่นใจ ไม่อยากคิดไปเองอยู่ฝ่ายเดียว สิตอบให้หายข้องใจ
สนับสนุนโดย ตูมเดียว เขียวทั่วปฐพี ต้องตูมเดียว
และแม็กวันเปิดตาดอกออกเห็นเห็นให้กับพืชทุกชนิด ต้องแม็กวันผลิตภัณฑ์คุณภาพจากแม็กซาโก
เฮ้ยแหมเป็นตัวแทนจำหน่ายนี่ก็ต้องมานั่งปัดกวาดเช็ดถูไม่ให้มีฝุ่นมีไรโอ้ คุณผู้ชมคะเป็นยังไงคะแหมเบรกที่แล้วนะคะก็ได้รู้ไปแล้วนะคะว่าประวัติความเป็นมาของอาจารย์ถาวรเป็นอย่างไรนะคะนี่เป็นตัวแทนจำหน่ายผลิตภัณฑ์นะคะจัดร้านสวยมากเลยนะคะนี่แบ่งด้วยสารกำจัดศัตรูพืชแล้วก็อันนี้เป็นกำจัดหญ้านะคะข้างหลังเป็นฮอร์โมนแหมร้านแบบเหมือนร้านขายยาแบบ ที่รักษาคนเลยนะคะอันนี้ดูแบบเรียบร้อยสะอาดสะอ้านมากนะคะแล้วก็ปัดกวาดเช็ดถูนะคะเดี๋ยวเรานะคะจะไปทราบข้อมูลกันว่าที่อำเภอนครชัยศรีนะคะเขาปลูกอะไรแล้วก็ที่สำคัญแล้วเนี่ยใช้ผลิตภัณฑ์ของแม็กซิโกเนี่ยมีอะไรบ้างนะคะแล้วก็ตัวเด่นๆนะคะที่สามารถที่จะช่วยนะคะเกษตรกรได้ในละแวกนี้มีอะไรบ้างนะคะนี่เห็นไหมว่าเยอะแยะมากมายเลยนะคะผลิตภัณฑ์ของแม็กซิโกที่เห็นอยู่ข้างหน้านี่ปัสโกบ้างนะแม็กซาซ่านะคะใช้ในการกำจัดหนอนแมลงนะหลากหลายชนิดแต่ละตัวนั้นจะใช้อย่างไรนะคะแล้วก็ให้ถูกกับ ผลผลิตของคุณได้อย่างไรต้องคอยติดตามกันนะคะห้ามพลาดแต่ตอนนี้เดี๋ยว ทำความสะอาดก่อนนะคะฝุ่นจะได้ไม่ต้องมา รบกวนนะคะขายของขายของขายของเลยเลยเลยเฮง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  เฮงเฮงเฮงโชคมัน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  เอาละค่ะยังอยู่ด้วยกันต่อนะคะกับรายการ สตาร์ฟินอินทุ่ง นะคะกับอาจารย์ถาวร
ครับ
หรือดรถาวรก็ได้นะ
เราจะเรียกด็อกเตอร์แค่อาจารย์พอ
<laughs> อาจารย์ถาวรนั่นเองนะคะผู้ที่มีความรู้ในด้านการ
<laughs> ครับ
ในการเป็นตัวแทนจำหน่ายนะคะของผลิตภัณฑ์แม็กซาโก้นั่นเองนะคะ
ครับ
หลังจากที่อาจารย์ ตัดสินใจออกมาเป็นตัวแทนจำหน่ายแล้วค่ะ
ครับ
เนี่ยแหละค่ะอยากจะรู้มากเลยว่ามารู้จัก ผลิตภัณฑ์ของแม็กซาโก้ได้อย่างไร
ก็แม่สโก้ก็ก็ก่อนมีพี่สมศักดิ์
ค่ะ
อ่าเขาเป็นคนมาแนะนำผลิตภัณฑ์ของเขาเองเลยแต่แรกๆพี่สมศักดิ์เป็นคนวิ่งเกี่ยวกับเรื่องอ่ารายการสินค้ามาหาที่ร้าน
อืม ค่ะ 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 อ่า ค่ะ
ครับ
ถือได้ว่าเป็น แรกๆเลยไหมคะ
แรกๆรุ่นแรกๆเลยครับ
กี่ปีแล้วคะจำได้ไหมคะ
ก็ประมาณสิบสี่สิบห้าปีแล้ว
สิบสี่สิบห้าปี
ครับ
หลังจากที่เขามาแนะนำตอนนั้นจำได้ไหมคะผลิตภัณฑ์ตัวแรกเลย
ครับ ตัวแรกเลยเข้ามาคือยาฆ่าหญ้าแม็กซาโก้
ยายาคายาแม็กซาโก้ค่ะ
แม็กซาโก้ แล้วก็ตอนหลังก็มาพวกลองเชอร์
ค่ะ
แล้วก็มีฮอร์โมน
อืม
ซาโก้สปีด
ค่ะ
แล้วก็ตามตัวหลังๆมาเรื่อยๆเรื่อยๆหลายๆตัว
ค่ะ
ครับแรกๆเราจะมีแค่สี่ห้าตัว
ค่ะ
ครับ
ช่วงแรกๆเลยตอนนั้นตอนที่เรามารู้จักผลิตภัณฑ์แม็กซาโก้ตอนนั้นเราเปิดรับไหมคะหรือว่าอาจารย์อ่ะเดี๋ยวเราจะลองไปทดลองดูก่อนอะไรอย่างเงี้ยตอนนั้น
ก็คือเราเราเชื่อจากพี่สมศักดิ์เขาว่าถ้าเขาพูดจาเขาไม่โกหก
ค่ะ อืม
เราก็เลยลงของเขาเลย
ค่ะ
ลงแล้วก็โอเคของเขาเห็นผล
ค่ะ
เราก็บอกว่าเราก็บอกเขาครั้งว่าเราทำงานเราทำของทำคุณภาพนะ
อืม ค่ะ
แล้วจะอยู่ได้นานคือขอให้ตัวมันเองขายตัวมันเองได้
ค่ะ
อันนี้แหละครับที่จะเป็นตัวชูโรง
อืม
ครับ
ตัวมันเองขายตัวมันเองได้ตรงนี้เป็นคำพูดที่แบบ
ครับ
ถ้าของของที่มีคุณภาพจริงๆ
โอเค
ของก็สามารถที่จะขายตัวเขาเองได้นั่นเอง
ครับ
นะคะหลังจากนั้นเราก็เริ่มมีผลิตภัณฑ์แม็กซิโก้ขยับมาเรื่อยๆเพิ่มจำนวนมาเรื่อยๆ
ครับ มาเรื่อยๆมันมีหลายตัวตอนหลังก็มีโชชัว
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ที่ว่าฉีดตรงไหนใหญ่ตรงนั้น
ค่ะ
ก็ต้องการของลูกใหญ่ลูกโตก็โชชัวได้เลย
ค่ะ
แล้วก็มา มีฟังกี้โรคลาซึ่งสามารถคุมได้ฟางฝางเหมือนกัน
อืม ค่ะ
ครับตระกูลโรคลาแล้วก็ยังมีแซงคิว
ค่ะ
ตัวนี้ก็ใช้ดีนะครับติดลูกติดดอกพวกนี้แซงคิว
อือหือ ค่ะ
แล้วก็มีแม็กวันเปิดตาดอก
อือหือ ค่ะ
ครับแล้วก็ยังมี บี ทู ยู
ค่ะ
เร่งการเจริญเติบโต อ่า
เยอะมากเลยค่ะ
เยอะเยอะมากเลยเยอะมากเลย
ค่ะแต่ว่าเห็นที่ร้านอาจารย์นะคะคือมีเยอะมากแม้แต่ผลิตภัณฑ์บางบางอย่างที่เรนนี่ไม่เคยเห็นก็มาเห็นที่นี่มาเจอที่นี่อย่างถ้าเป็นตัวฮอร์โมนอย่างเช่นอของไฮป่ะคะชื่อไฮป่ะคะ
ครับชื่อไฮครับ
ไฮอันนี้เป็นฮอร์โมนเหมือนกันใช่ไหมคะ
ฮอร์โมนตัวนี้ฮอร์โมนเปิดตาดอกครับ
ค่ะ
รุ่นนี้ก็เป็นฮอร์โมนรุ่นแรกๆเหมือนกัน
ค่ะ
ที่ออกมาก่อนตอนแรกๆเลย
ออกก่อนชัวร์ๆป่ะคะ
ออกก่อนออกก่อนนานครับ
ออกก่อนนานด้วย
ออกก่อนนานไฮ
ใช่วันนี้ได้มาเห็นที่ร้านของอาจารย์นะคะ
ครับ
ก็เห็นนี่ไปเห็นเพราะว่าที่ร้านของอาจารย์จะมีการจัดเรียงผลิตภัณฑ์ได้สวยมากๆเลยนะคะได้เป็นระเบียบเรียบร้อยนะคะเห็นว่าได้รับ เออได้รับเขาเรียกว่าเป็นประชารัฐด้วยในป้ายประชารัฐใช่ไหมคะ
คือคือเข้าเข้าเข้าโครงการ
เข้าโครงการ
โครงการประชารัฐ
ค่ะ
แล้วก่อนผมก็ได้ของอะไรสมาคมของ เอ่อเขาเรียกอะไรร้านค้าเขตเจ็ดนครปฐมเนี่ยซึ่งจะมีนครปฐมราชบุรีเมืองกาญ
ค่ะอืม ค่ะ ค่ะ
แล้วก็สุพรรณบุรี
โอ้โห
ตอนนั้นแต่ได้อันนั้นได้มานานแล้ว
ค่ะ แต่ล่าสุด
ได้มานานครับ
ล่าสุดในโครงการประชารัฐนี่ก็คือเป็นการการันตีในเรื่องของคุณภาพเพราะว่าถ้ามีสัญลักษณ์นี้นะคะถือได้ว่าเป็นร้านค้าที่มีคุณภาพแล้วก็ผลิตภัณฑ์ที่จะนำมาจำหน่ายในร้านก็ต้อง
มีคุณภาพ
มีคุณภาพด้วย
ครับ
นะคะเพราะฉะนั้นแล้วมีการแบ่งยังไงคะถ้าเรามีป้ายตรงนี้มาเป็นการแบ่งโซนของตัวผลิตภัณฑ์ไหมคะ
ก็เขาก็เขาก็จะมีระเบียบให้เราทำตามที่เขากำหนดว่าคุณจะต้องจัดร้านแบบนี้แบบนี้นะจะต้องมีป้ายชื่อบอกว่าตรงนี้
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เป็นที่อยู่ของยาปราบศัตรูพืช
ค่ะ
ยาปราบวัชพืช
ค่ะ
นะครับแล้วก็ฮอร์โมน
อ่า
แล้วก็ปุ๋ยเกล็ดต้องแบ่งให้ชัดเจนเขาจะกำหนดมาอย่างนี้เลยแล้วยังมีอีกอย่างมีอีกหลายอย่างเยอะเช่นที่ล้างมือเครื่องดับเพลิงถุงมือเสื้อคลุมพวกนี้มงหมวกต้องมีหมดครับ
ค่ะ อืม ใช่ อ่า อ่า ค่ะ อ่า ค่ะ โอ้โห
เขาเขาจะบังคับเราตามระเบียบเขาเลย
พูดง่ายๆเดินเข้ามามันก็ต้องให้เดินเข้ามาในร้านก็ต้องรู้ว่าอ่าโซนนี้คือขายผลิตภัณฑ์ตัวไหนนะคะแล้วก็มีการแบ่งแยกพอซื้อผลิตภัณฑ์แล้ว
ครับ ครับ
เราต้องมีการล้างมือให้สะอาด
ใช่
ร้านค้าก็ต้องดูดีดูสะอาดแบ่งโซนขายให้ถูกต้องนั่นเอง
ใช่ใช่ ครับ
นะถือได้ว่าเป็นร้านที่มีคุณภาพนะคะในโครงการประชารัฐนั่นเองนะคะ
ครับโครงการประชารัฐครับ
เรามาพูดถึงที่อำเภอนครชัยศรีกันเป็นภาพโดยรวมของที่นี่นะคะอาจารย์
ครับ ครับ
ที่นี่นิยมปลูกอะไร
ถ้าเดิมๆมาก่อนโน้นเลยสมัยโบราณเลยก็คือปลูกส้มโอ
ค่ะ ค่ะ สมัยโบราณเลยนะคะอ่า
ครับโบราณเพราะส้มโอเป็นของขึ้นชื่อลือชาของนครชัยศรีมากส้มโอแล้วตอนหลังเนี่ยพอ
ค่ะ ค่ะ
เด็กรุ่นใหม่มาทำสวนส้มโอก็เหลือน้อยลงก็
ค่ะ อืม
มีอาจจะมีพวกมะนาวมีลำไย
ค่ะ
แล้วก็มี นาข้าวมีฝรั่ง
ค่ะ ลำไยก็มีเหรอคะ
ลำไยมีครับ
ค่ะ
เดี๋ยวนี้ปลูกกันเยอะครับคือเขาจะเอาพืชใหม่ๆมาปลูกแซมอของเดิมๆขึ้นไปก็มีนาข้าวมีฝรั่งมีชมพู่แต่นี้มีจิปาถะแล้วครับ
อืม ค่ะ อืม
บางคนอยากสบายก็ปลูกมะพร้าวน้ำหอม
เพราะอะไรมัน
เพราะว่าไม่ต้องดูแลรักษามาก
ค่ะ
หนึ่งยาไม่ต้องฉีด
ค่ะ
สองปุ๋ยไม่ต้องใส่
ค่ะ
รอเก็บผลอย่างเดียวแต่ปัจจุบันนี้มะพร้าว
อืม
ก็เริ่มมีการฉีดยาและใส่ปุ๋ยกันแล้วเพราะว่ามัน
ค่ะ
แมลงต่างๆไม่เหมือนเดิมเลยเดี๋ยวนี้
อืม
คุณจะเห็นว่ามะพร้าวบางอย่างเนี่ย
ค่ะ
ยืนต้นตายก็มี
อืม
ก็เกิดจากแมลง
ค่ะ
มันก็คล้ายๆตัวด้วงอะครับมากินบางทีก็เป็นเป็นเพลี้ยเขาเรียกอะไร เขาเรียกแมงง่ามแล้วก็เรียกไม่ถูกนะ
แมงงาม
มันจะมากินมะพร้าวตายทั้งต้นเลยเดี๋ยวนี้
ค่ะ อืมตายทั้งต้น
เยอะมาก
ขนาดแข็งแรงขนาดนั้นยังตายได้
ตายใจเยอะครับ
อันนี้แมลงนี่สำคัญมากน่ากลัวมากๆเลยนะคะอ่ะก็คือที่อาจารย์ได้เกริ่นไปในเรื่องของส้มโอเนี่ยแหละค่ะเพราะว่าเริ่มปลูกกันน้อยแล้วเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย
ครับ ครับ
ส้มโอจะต้องมีราคาที่สูงแน่นอนเลย
แน่นอนทุกวันนี้ส้มโอนครชัยศรีแท้ราคาไม่ถูกนะครับ
อืม ค่ะ ค่ะ
นั้นถ้าใครจะซื้อของนครชัยศรีแท้เนี่ยจะต้องศึกษาว่าของแท้อยู่ตรงไหน
อืม โอ้โห
ครับไอ้ที่ที่ขายข้างทางทั่วๆไปอ่ะ
ต้องของแท้ ค่ะ
ผมพูดเลยว่านครชัยศรีแท้ไม่มี
ที่เราขับรถในถนน
ผ่าน ครับไม่มี
เพราะฉะนั้นเราก็จะไม่รู้ว่าที่ส้มโอที่เราทานอยู่อาจจะมาจากที่อื่น
ใช่ ถ้าของที่แท้เนี่ยรสชาติเขาจะหวานกลมกล่อมไม่มีเปรี้ยวไม่ต้องจิ้มเกลือ
ค่ะ มีความแตกต่างคือผ่าเราเราพอผ่ามาเรารับประทานเราจะรู้เลยอย่างอาจารย์นี่รู้แน่นอนว่าอันนี้แท้ไม่แท้
ถ้าของแท้ รู้เลยรู้เลย ก็ถ้าดูข้างนอกอาจจะไม่รู้แต่ได้ทานแล้วจะรู้ว่าเออใช่หรือไม่ใช่ไม่เหมือนกัน
ค่ะ อืม
ครับ
ก็คืออาจจะมีการผสมขายกันบ้างอะไรอย่างนี้แต่ตอนนี้ที่เรายืนอยู่
ใช่มันก็ ตอนนี้นครชัยศรีแท้แน่นอน
แท้ๆเลย
ครับ
ตรงนี้ก็เขาเดี๋ยวนี้ขายเป็นลูกแล้วใช่ไหมคะ
เป็นลูกครับ ถ้าสมัยเดิมๆสมัยก่อนนั้นถูกครับก็เขาขายกันสามลูกร้อยสามสิบห้าบาทแต่เดี๋ยวนี้ไม่มีแล้วครับเดี๋ยวนี้ลูกหลักร้อยแล้วครับของแท้
ค่ะ อืมโอ้ เดี๋ยวนี้ โอ้ย
ที่เขาบอกข้างทางยังสามลูกร้อยอยู่ผมกล้าท้าว่าไม่แท้แน่นอน
ลูกละเกือบหนึ่งร้อย ร้อย ลูก ลูกละเป็นร้อยเลย
ครับตอนนี้ขายน้ำผึ้งเผลอๆลูกใหญ่ถึงสองร้อยครับ
ค่ะ
ถ้าส่งดีก็ลูกประมาณร้อยหนึ่ง
อือหือ
แปดสิบบาทร้อยแล้วแต่ว่าลูกใหญ่ลูกลูกก็จะมีเบอร์เบอร์หนึ่งเบอร์สองเบอร์สามอะไรอย่างนี้
ค่ะ ค่ะ
ถ้าสมัยก่อนนั้นถูกเดี๋ยวนี้ของแท้ไม่ถูกแล้วครับ
อือหือ อ่า และนี่นะคะคือภาพโดยรวมของอำเภอนครชัยศรี
ครับ
ใช่ไหมคะ ที่มีการมีเรียกว่าเป็นพืชเศรษฐกิจหรือผลไม้ที่นิยมปลูกที่นี่
ครับ
ก็เดี๋ยวยังมีอีกนะคะ ยังไม่หมดนะคะ เดี๋ยวอยากจะรู้ต้องไปดูกันในช่วงหน้านะคะ ว่าอาจารย์ถาวรจะพาเราไปที่ไหนนะคะ ห้ามพลาดในรายการสตาร์ฟิน
อินทุ่ง
<laughs> ค่ะ
สนับสนุนโดย ชัวชัวฉีดตรงไหน ใหญ่ตรงนั้น ต้องชัวชัว
และ เอ็ม ทู หยุดการร่วงของดอกและผล ขยายสะโพกในสับปะรด ต้อง เอ็ม ทู ผลิตภัณฑ์คุณภาพจากแม็กซาโก้
อยากถามตัวเธอให้มั่นใจ ไม่อยากคิดไปเองอยู่ฝ่ายเดียว สิตอบให้หายข้องใจ